สวัสดีครับพี่น้องชาวโตเกียวมิวสิกนะครับวันนี้นะครับเราก็ มาเตรียมสถานที่จัดไลฟ์สด live streaming พรุ่งนี้นะครับพี่ๆทีมงานก็ ทำงานอย่างเหนื่อยๆเลย ทำงานแบบ เตรียมไปเล่นป่ะครับอัน โอ้ไปแล้ว
คืนนี้ครับ
มืออื่นไปบ่ได้ ตั้งแต่เสาร์นะครับ เพราะว่าถ้ามีพวกพี่ๆนั่งล่ำหลักกันนักดนตรีก็จะมาซ้อมพรุ่งนี้จะเป็นซ้อมเพราะว่าเราไม่ได้ซ้อมวันเสาร์ปกติก็คือสิซ้อมก่อนเนาะแต่ว่าทีมนักดนตรีแล้วก็ทีมแดนเซอร์ หางเครื่องนางรำเข้าเจ้าติดงานหมดนะครับก็เลยมา มื้ออื่นมื้อเดียวซ้อมเช้าเย็นไลฟ์นะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายในครับ บรรยากาศภายในก็กำลังเตรียมนะครับอันนี้ก็เป็น เวทีพี่น้อง ด้านหลังก็จะเป็นห้องรับรองนะครับของรับรองพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็น ไว้บอร์ดผู้สนับสนุนหลัก ไว้บอร์ดสำหรับผู้ที่สนับสนุนใน EP นี้ นี่พี่น้องของรองรับ ของรองรับเป็นที่ดี เวทีใหญ่อยู่นะครับพี่เบิร์ดเนี่ย
มีห้องรับรองศิลปิน
ห้องรับรองกับห้องแต่งตัว
ครับ
ห้องแต่งหน้าแต่งตาพี่น้อง อุ้ยเพิ่งเอาเขาจะเห็นอะไรยังมีด้วย
ใช่ครับ
เห็นเป็นตัวแข็งมากเลย ช่างก็สีนางมุกแข็งมากพี่น้องสีนางนั่งมุมไทยมุมเรา
มีห้องรับรองศิลปินนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ
เราที่จัด ไลฟ์โตเกียวมิวสิก EP แรก EP แรกเป็นยังไงพี่น้องอลังการแน่นอนบอกได้เลยว่าอลังการแน่นอนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนทั้งนางรำทั้งหางเครื่องทั้งสคริปต์ทุกอย่างลงตัวแน่นอนพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับ บ๊ายบาย